สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะที่ติดตามมาอยู่799ทำนายทายทัก วันนี้เราก็จะทำคลิป ดวงคาดการณ์ความรัก ในปี 2567 เนี่ยแนวโน้มนะคะสถานการณ์ ความรักทุกสถานะนะคะจะเป็นอย่างไร นะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ย นะคนที่เป็น คนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันอยู่นะ รวมทั้งคนที่เป็นโสดเนี่ย มาดูซิว่าปีหน้านี่แนวโน้มสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ดูเป็นแนวทางตั้งรับกับมันสิ่งที่เป็นปัญหาตั้งรับแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะคะถ้าเจอเรื่องดีก็แฮปปี้ไป นะคะแล้วก็พยายามประคับประคองไปให้ดีที่สุด นะถ้าเจอเรื่องดีๆนะ เข้าอกเข้าใจกันนะคะหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนรักในปีหน้าเนี่ยถ้าเจอเรื่องอะไรที่มันควรจะทำ นะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาว เมถุน ชาวเมถุนเนี่ยนะสำหรับมายู799คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16มิถุนายนถึง15กรกฎาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุ ลม ไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือราศีดูได้รวมทั้งคนที่ มีวันที่เกิดไม่แน่นอนไม่รู้เกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่ แต่รู้อยู่ว่าเกิดเดือนมิถุนายนเนี่ยมันก้ำกึ่งไม่รู้วันไหน คุณก็ยึดชาวเมถุนได้เลย สำหรับมายู799นะ ดูชาวราศีเมถุนได้เลยถ้าเกิดในดวงในเดือนมิถุนายน ถ้าไม่รู้นะ ทีนี้มาดูซิว่าสถานการณ์เจ้าชะตาความรักคาดการณ์ปี 2567 จะเป็นอย่างไร จริงๆแล้วชาวเมถุนเนี่ย มีเสน่ห์นะบอกได้เลยปีหน้าเนี่ยโอ้โห อยากจะพูดความรักอาชี้เอาเลยคุณจะเอาใครคุณจะเลือกใคร ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยแรงนะปีหน้า ไม่ใช่ว่ามีเสน่ห์แรงแล้วคุณจะมีความรู้สึกมีความสุขแฮปปี้นะไม่ใช่ เพราะมันเลือกไม่ได้ถ้าคุณเจอคนรักที่มันแบบรักคุณมากๆนี่ อารมณ์ของเขาแรงนะปีหน้าเนี่ยนะคนรักเนี่ยอารมณ์แรงพร้อมที่จะ ปะทะพร้อมที่จะชนกับคุณได้เสมอนะดวงเขาข่มนะบอกได้เลยคุณจะมีเสน่ห์อะไรยังไงก็ตาม คนรักของคุณเนี่ยอารมณ์แรงแล้วก็ดวงข่มด้วยแล้วไม่ยอมเลิก นะคะบอกได้เลยถ้าคนที่มีคู่นะ คนที่มีคู่นะปะทะแรงบางคู่ถึงขั้น อาจจะเบื่อเบื่อหน่อยๆเซ็งกระตายอยู่ด้วยกันก็อย่างนั้นๆแหละ นะโดยเฉพาะคนที่มีคู่เนี่ยรวมทั้งคนที่แต่งงานหรือมีครอบครัวก็ตาม นะอันนี้เราพูดคนมีคู่นะ แต่ว่าในสถานการณ์ของอนาคตคุณมีโอกาสที่จะ หมดเวรหมดกรรมกันแล้วก็พร้อมที่จะเดินไปในเส้นทางที่ตัวเองไม่หลงทางอีก นะมันมีแนวโน้มนะ เพราะฉะนั้นถ้ายังรักกันอยู่คุณต้องประคับประคองให้ดีๆเขาต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยเฉพาะใครเป็นคนรักของชาวเมถุนเนี่ยนะ คุณต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเข้าหาเขาหรือความเจ้าชู้ของชาวเมถุนเนี่ยทำให้คนรักเนี่ยโอ้โห อารมณ์แรงเพราะความเจ้าชู้นี่ความหึงหวงหรือความระแวงซึ่งกันและกัน นะมันมีโอกาสจบสิ้นนะในอนาคตนะมีโอกาสไม่หลงทางเรื่องความรักมีโอกาสหมดเวรหมดกรรมแล้วไปเริ่มชีวิตใหม่นะไม่ใช่ว่าจบแล้วคุณจะเป็นทุกข์นะ พร้อมที่จะมีคนรักใหม่ได้เสมอว่างั้นเถอะชาวเมถุนนะบอกได้เลย นะคุณเลิกไปเนี่ยไม่นานคุณก็มีใหม่ได้เพราะว่าความมีเสน่ห์ของคุณในปีหน้าเนี่ย นะจริงๆคุณก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นหรอกแต่ด้วยความดวงชะตาของคุณเป็นแบบนั้นนะ ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยโอ้โห นะ มีเสน่ห์นะ แต่ก็ มีอะไรที่ ปรับ เขาเรียกว่าเริ่มต้นนะ แล้วก็เจอคู่ที่ดีและยังเป็นคู่ที่ดีต่อกันยังมีอะไรที่ดีๆต่อกันอุปสรรคต่างๆมีโอกาสที่จะ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะในช่วงครึ่งปีแรก 3-4 เดือนแรกเนี่ย มันจะเริ่มมีปัญหา 4-5 เดือนเดือน 5 เดือน 6 เนี่ยคุณระมัดระวังให้ดีๆช่วงต้นๆจะดีอยู่นะ โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวเนี่ยเดือน 4 เดือน 5 เดือน 5 เดือน 6 นี่ต้องระมัดระวัง คุณจะเจอคู่แข่งคุณจะเจอปัญหาความรักเข้ามา ทำให้คุณเหนื่อยแต่ก็ตัดไม่ขาด นะตัดไม่ขาด คุณก็พลอยทำให้อารมณ์หงุดหงิดโดยเฉพาะคนรักเนี่ย ถ้าใครมีแฟนนะหรือว่า มีคนรักในลักษณะของ คนในเครื่องแบบนะหรือ ชาวต่างชาตินะเป็นดวงที่แบบโหเขาเป็นคนที่อารมณ์แรงมาก นะแต่ไม่ยอมเลิกง่ายๆนะถึงจะเบื่อเบื่อก็อยู่กันอย่างนี้แหละ นะคนที่มีครอบครัวเนี่ยมันยังตัดกันไม่ได้ในครึ่งปีแรกเนี่ยจะดีๆอยู่ 3-4 เดือนแรกเนี่ย ถือว่าเป็นคู่ที่ดีต่อกันอยู่นะแฮปปี้กันอยู่ พูดคุยกันดีอยู่แต่ว่าหลังๆมานี่จะเริ่มละเริ่มมีปัญหามันตัดกันยังไม่ได้ ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะปัญหามันเริ่มละเริ่มที่จะบางท่านอาจจะเจอในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็ได้หรือครึ่งปีหลังหน้าเนี่ย นะคะเราทำนายในครึ่งปีหลังหน้าแต่บางท่านอาจจะเริ่มเกิดตั้งแต่นี่แล้ว มันจะเหนื่อยกับความรักคนรักหรือความรักไม่โรแมนติกเลยแล้วจะไปเกี่ยวข้องกับ คนที่มีครอบครัวเนี่ยอบายมุขต่างๆหรือคนที่มีเจ้าของแล้วเนี่ย ระมัดระวังให้ดีๆเข้ามาเกี่ยวข้องหรือการหลอกลวง นะ เพื่อให้มีความสบายใจ นะคะ เป็นอย่างนั้น หักหลัง ปันใจคนมีครอบครัวนะ จะเป็นอย่างนั้นมันทำให้เกิดความรักมันเบื่อกันเนี่ยมันมีโอกาสจบสิ้นกันในบางคู่ หรือบางคู่ตกลงกันได้แต่ต่างคนต่างอยู่ๆกันแบบเซ็งเซ็งเซ็งสังกตายประมาณนั้นนะ คนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วในบางคู่นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนรักอารมณ์โอ้อารมณ์แรงเหมือนกันนะปีหน้าเนี่ย นะคะ แล้วอีกอย่างตัวชาวเมถุนเองก็มีเสน่ห์เนี่ยทำให้เขาต้องแบบหงุดหงิดอย่างนี้ด้วยส่วนหนึ่งมันขึ้นอยู่กับตัวชาวเมถุนด้วยส่วนหนึ่งไอ้ความมีเสน่ห์ เนี่ย แต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจนะว่าเขาอยากจะเลิกหรือเขาจะเลิกกับเราเป็นอย่างนั้น ความสัมพันธ์จึงไปได้แบบเหมือนกับไม่โรแมนติกเลยอยู่ๆกันอย่างนั้นนะปีหน้ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ บางท่านถึงขั้นหมดเวรหมดกรรมหรือไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้ นะคะแต่ก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่สำหรับชาวเมถุนเพราะว่า ดวงคนรักมันแรงนะส่วนคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันก็เหมือนกันมีแนวโน้มคล้ายๆกันนะ คะคบกันไปเพื่อนเนี่ยนะคบกันไปเนี่ยเป็นแฟนกันเนี่ย ช่วงแรกๆโอ้โหแฮปปี้ไปเที่ยวไปอะไรเป็นคู่ที่ดีต่อกันนะ บางท่านอาจจะเป็นม่ายอยู่แล้วเนี่ยเป็นม่ายที่ใจดีหรือไปเจอม่ายเนี่ย นะหรือคบม่ายคบกันเนี่ยมันมีปัญหาคู่แข่งเข้ามาแต่ก็ยังไม่เลิกนะเพราะถือว่าเป็นคู่ที่ดีต่อกันอยู่ ช่วงครึ่งปีหลังอาจมีโอกาสได้ไปไหนมาไหนได้ไป หรือไปเฉลิมหรือมีโอกาสแต่งงานว่างั้นเถอะในช่วงครึ่งปีหลังหรือบางท่านอาจจะเนี่ยแต่งผ่านมาหยกๆเนี่ยหมาดๆนี่ก็ได้หรือปีหน้าเนี่ย นะ ในครึ่งปีหลังเนี่ยนะแต่ก็ต้องมีปัญหาระหองระแหงกันในลักษณะของการปันใจหรือมีคนที่มีเจ้าของมาเกี่ยวข้องกับทั้งที่เราก็มีแฟนแล้วอย่างเงี้ยเพราะความมีเสน่ห์ไง มันทำให้ขัดแย้งกับคนรักคนรักยิ่งอารมณ์แรงนะ ปีหน้าคนรักอารมณ์แรงว่างๆหรือว่ามีโอกาสก็ชวนกันไปทำบุญหน่อยสิ่งที่ทำได้ก็คือทานศีลภาวนานั่นแหละ นะทำเพื่อตัวเองใครไม่ได้หรอกมีแต่เราได้นั่นแหละแผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะจะได้มีความสุข นะแต่อย่างไรก็ตามม่ายที่คบกันเนี่ยรู้สึกว่าจะมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันหรือบางท่านคบกันเนี่ยมีโอกาสได้แต่งงานยังประคับประคองกันไปอยู่ถึงแม้จะระหองระแหงก็ตามถือว่าเป็นคู่ที่ดีต่อกันอยู่ อย่างไรก็ตามจะมีการทำนายแบบรายเดือนให้อยู่นะคะ เพราะนั้น ปรับตัวเข้าหากันให้ได้มีโอกาสได้แต่งงานนะคะแล้วก็เจอคู่ที่ดีแล้วก็ปรับความรู้สึกเขาเรียกว่าปรับความเข้าใจกันได้นะคะ นะคะในช่วงของครึ่งปีหลังถือว่า ยังรักกันดีมีโอกาสได้แต่งงานในครึ่งปีหลังเนี่ยยังประคับประคองกันอยู่ถึงจะมีปัญหาหนักๆนะ ส่วนคนโสดนะเป็นคนที่มั่นคงกับความรักมาก นะอดีตฉันก็ยังไม่ลืมแหละ นะแต่ว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คนโสดในปีหน้าบอกได้เลย นะคุณจะพบรักคุณจะเริ่มต้นเจอคนในช่วงต้นปีนะมกราคมกุมภามีนาเมษาคุณเจอแน่แล้วชีวิตคุณก็จะ แฮปปี้ในเรื่องของความรักนะคนโสดนะแล้วเจอคนรวยคนมีฐานะด้วย นั่นแหละคุณจะมีความสุขอยู่คุณจะเจอ มีโอกาสได้พัฒนาในช่วงครึ่งปีหลังนะบางท่านอาจจะ เจอคนในเครื่องแบบนะบอกได้เลยหรือชาวต่างชาติแล้วก็ต่างวัยกันด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะ มีโอกาสได้แต่งงานนะ มีโอกาสได้อาจจะถ้าไม่ได้แต่งงานในบางคู่อาจจะมีการพัฒนากันมากขึ้นมีโอกาสได้ไปเที่ยวมีโอกาสได้สานสัมพันธ์หรือพัฒนากันนะถึงแม้ว่า จะเป็นลักษณะของไม่ค่อยแบบไปได้เรื่อยๆไม่โรแมนติกเท่าไหร่ก็ตาม เลือกได้นะสำหรับคนโสดชี้มือเลือกได้เลย <laughs> แต่คนที่เข้ามาเนี่ยนะคนที่เข้ามาเนี่ยบอกได้เลยนะ เป็นคนที่มีฐานะนะแล้วก็มีหน้าที่การงานมีความมั่นคง นะมีตำแหน่ง แต่ขี้คือเจ้าอารมณ์หน่อยแค่นั้นนะ คะฟันเลือกให้ดีๆก็แล้วกันคนโสด ก็เป็นดวงคาดการณ์นะ เดี๋ยวจะมีการทำนายให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี้สรุปนิดนึงนะ ความรักของชาวราศีเมถุนเนี่ยในคาดการณ์ปี 2567 เนี่ยบอกได้เลยคุณจะมีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์เย้ายวนใจเลยแหละนะเลือกได้ชี้มือเลือกได้เลยเพราะฉะนั้นความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยทำให้เกิดปัญหานะโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ยนะจะมีปัญหาอารมณ์ฉุนเฉียวหรือดวงคนรักข่ม มีโอกาส เลิกกันได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้ายังรักกันอยู่ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ให้ได้ นะคะอยู่กันแบบเบื่อๆหน่ายๆนะคะความสัมพันธ์ยังแย่ๆอยู่กันไปอย่างนั้นแหละนะคนที่มีคู่ด้วยนะคือคนที่คบกันด้วยเป็นอย่างนั้นบางท่านอาจจะเป็นม่ายคบกันเนี่ยแต่ถือว่าเป็นคู่ที่ดีต่อกันอยู่ถึงแม้จะมีระหองระแหงกันบ้างแต่ยังไม่ไปไหน นะส่วนคนที่จะจบก็คือจบไปเลยเริ่มต้นชีวิตใหม่เปิด หมดเวรหมดกรรมไปเริ่มต้นใหม่แต่ก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดนะมีเสน่ห์อย่างที่บอกชี้มือเลือกได้เลย นะคะจะมีคนเข้ามาเป็นคนในเครื่องแบบหรือชาวต่างชาติเนี่ยนะมีความมั่นคงอยู่นะในเรื่องความรักแต่ว่าชาวเมถุนเองก็คบไปอย่างนั้นแหละนะ มีเสน่ห์เลือกได้เพราะว่าอารมณ์ของคนที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะขี้เหวี่ยงหน่อยนะคะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่อย่าซีเรียสนะจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อีกครั้งหนึ่งอยู่นะคะ มีโอกาสได้แต่งงานด้วยนะคนที่คบกันเนี่ยมีโอกาสได้แต่งงานนะในช่วงครึ่งปีหลัง นะคะ ครึ่งปีแรกก็มีโอกาสเหมือนกันนะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือมีโอกาสพัฒนาความรักมากขึ้น นะคะ ถือว่าความรักของชาวเมถุนเนี่ย นะมีเสน่ห์ปีหน้าเนี่ยนะ มีเสน่ห์มากเลย ใครเห็นใครก็ชอบแต่ชาวเมถุนเองก็ คุยๆไปงั้นแหละจริงๆก็เบื่อๆเซ็งๆกับความมีเสน่ห์ของตัวเองเหมือนกันแหละ <laughs> นะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนในคาดการณ์นะปี 2567 ยังไงก็ตามไปดูการทำนายเป็นรายเดือนให้อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแนวโน้มเฉยๆคาดการณ์นะ โอเคนะคะก็คงประมาณนี้นะชอบกันยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อกันแล้วกัน จะได้มีคลิปดีๆมาฝากกันท่านอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ